ให้ดูหน่อย อ๋อ มันกินแล้วยังไง กินแล้วจะเป็นยูนิคอร์นเหรอ
เออ
เราได้คอนเฟกต์ยูนิคอร์นด้วย น่าอร่อยนะเนี่ย นี่ โอ้โห ยูนิคอร์นคล้ายกันเลยนะ
ก็คล้ายๆกัน
อะไรคะ
รสอะไรอ่ะ เขาบอกว่ารสไก่ข้าวโพด มีรสอะไรบ้างอ่ะ ไหนเรามาลองกินมาม่าเด็กไหม มีรสอะไรบ้างอ่ะ
หนูจะเอาเป็นโดเรมอน
ไหนมีรสอะไรบ้าง
รสพี่เจนเป็นรสไก่เห็ดหอม
หนูเป็นรสอะไร
ชมพู อ่ะพี่เจนเอาไปอย่างละรส
ป้าของหนูเป็นรสอะไร
นี่เดี๋ยวเราเอาไปลองชิมดูอันไหนอร่อย
เฮ้ยพี่เจน
ไหนไหนไหน
ป้าค่ะของหนูเป็นรสอะไรคะ
รสอะไรอ่ะ เขาบอกว่ารสไก่ข้าวโพด
ไก่ข้าวโพด กินด้วยกันใช่ไหม
นี่ไง เดี๋ยวเราเอาไปลองกันนี่มาม่า
อันนี้หนูกิน
นี่มีรสอะไรเนี่ยรสปูสาหร่าย
อัน นี้ของหนูค่ะ
ไก่ข้าวโพด ไก่เห็ดหอมรสหมูแดงหนูจะไปลองใช่ไหม
อันนี้ของ อันนี้ของหนูอันนี้ของคนอื่น
แล้วหนูไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอ เดี๋ยวเราเอาไปลองกันว่ารสไหนอร่อยสุดใช่ไหม
อันนี้อร่อยสุด
ฮะ อันไหนอร่อยสุด
อันนี้อร่อยสุด
จริงเหรอรสไก่ข้าวโพดอร่อยสุดเหรอ เอาไหนจะกินคอนเฟกต์เหรอ ให้ดูหน่อย อ๋อ มันกินแล้วยังไง กินแล้วจะเป็นยูนิคอร์นเหรอ
เออ
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยป๊าขอดูยูนิคอร์นหน่อยค่ะ โอ้ ยูนิคอร์น เอาเราได้คอนเฟกต์ยูนิคอร์นด้วย น่าอร่อยนะเนี่ย ไหนพี่เจนเอาอะไรครับ
อืม
นี่ โอ้โห ยูนิคอร์นคล้ายกันเลยนะ
ก็คล้ายๆกัน
รสชาติจะเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันเลย
รสชาติจะเหมือนกันไหม
ยูนิคอร์นฟุตล็อก
เออ อ่ะ รสชาติมันจะเหมือนกันไหมเอาไปเก็บที่รถแล้ว
อันนี้ฟุตล็อก
ได้ ที่ไหนว่างๆไปดูดิ นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว